สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ่นมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิ่นมุกก็มีเคล็ดลับ ดีๆนะคะ มาบอกเพื่อนๆอีกแล้ว ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ ปิ่นมุกไม่มีกั๊กนะคะ มารอบนี้นะคะ มาด้วยน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้เรา เก็บเองนะคะเนี่ย นี่พี่ชายเก็บให้พี่ชายทำฐานนะคะ แล้วก็เราก็ขอน้ำส้มควันไม้มา แล้วก็ผงชูรส นี่ วันนี้เราจะมาทำสูตรใหม่ นี่ ผงชูรสนะคะ นะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ วันนี้เราใช้น้ำยี่สิบลิตร ผงชูรสใส่ลงไปเลย อ่าหนึ่งช้อนเลยนะคะ นี่น้ำยี่สิบลิตรนะคะ ต่อผงชูรสหนึ่งช้อน นี่อาใส่ลงไปเลย อ๋อลืมเอาไอ้นี่ออกเดี๋ยว เคาะลงไปนะคะ นี่ แล้วก็ น้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำยี่สิบลิตร เดี๋ยว ตวงก่อนนะคะ น้ำส้มควันไม้ใช้สองช้อนนะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร ผสมกับผงชูรสนะคะนี่ ป้ายหก นี่นะคะ สองช้อน อันนี้เขากรองกาก ไอ้นี่ไว้นะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาเขย่านะคะ เพื่อให้ผงชูรส เขาเข้ากันดีก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวพักไว้สักสิบห้านาทีนะคะแล้วเรา ค่อยมาฉีดกันนะคะสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ผงชูรสกับน้ำส้มควันไม้นะคะน้ำส้มควันไม้เรารู้อยู่แล้วว่าไล่แมลง บำรุงนะคะบำรุงต้นไม้ให้ แข็งแรงนะคะมีใบใหญ่ใบหนานะคะ ทนทานต่อโรคผงชูรสนี่คือ ให้สีเขาอยู่แล้วนะคะให้สีเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือแบบ เพิ่มความสวยให้บอนสีเรานะคะเดี๋ยวไปรดกันเลยค่ะนี่นะคะเราก็มาทำการฉีดเลยนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าปิ่นมุกใช้จริงนะคะน้ำส้มควันไม้กับ ผงชูรสนะคะ บำรุงต้นไม้เรานะคะ นี่ฉีดไปเลยนะคะเพื่อนๆ บำรุงต้นไม้ไล่แมลงนะคะ นี่ฉีดไปฉีดไปเลยนะคะ เป็นการบำรุงต้นไม้เราไล่แมลงไปในตัวด้วยนะคะ พวกเพลี้ยพวกอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ เป็นประโยชน์หลายๆด้านนะคะ น้ำส้มควันไม้ นี่นะคะเป็นการใช้ดีบอกต่อนะคะ ใช้ดีแนะนำนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูบอนสีของ Pinmook นะคะ แต่ละสูตรที่ Pinmook ใช้คือ เราพยายามคิดนะคะว่าเออเขาทำออกมาแล้วไม่มีโทษต่อต้นไม้ของเรานะคะ คือฉีดจริงทำจริงฉีดจริงนะคะ ต้นไม้สีจะสดสวยผงชูรส ใช้เยอะมีโทษแต่ใช้พอดีพอดีนะคะ ไม่มีโทษแต่เป็นประโยชน์ต่อต้นไม้ของเราน้ำส้มควันไม้ก็เหมือนกันนะคะ มีประโยชน์ไล่แมลงแถมยังบำรุงต้นไม้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ